เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ถึงข้อ แปด แล้วนะคะทุกคนข้อนี้นะเมื่อกี้แอนดี้ใช่ไหมคะพูดว่า I should be fine soon ก็คือเดี๋ยวแบบเร็วๆนี้เดี๋ยวฉันก็ดีขึ้นแล้วแหละนะคะ actually ที่จริงแล้วใช่ไหมคะที่เมื่อกี้ข้อก่อนหน้านี้มีคำว่า actually ไปแล้วถูกไหมคะ actually คือที่จริงแล้ว ที่จริงแล้วนะคะ แล้วเขาก็พูดอะไรสักอย่างใช่ไหมคะตรงนี้ที่จริงแล้วตึ๊ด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 แล้วก็ playing computer games I I just couldn't stop นะคะ ก็คือ play ก็คืออะไรคะ เล่น computer game ใช่ไหมคะ เล่นเกม แล้วก็ I just couldn't stop นะคะ could เนี่ยมาจากคำว่าอะไรคะมันเป็น past tense เนาะของคำว่าอะไรคะ ของคำว่า can ถูกต้องไหมคะ could not เนี่ย can ก็คือสามารถถูกไหมคะ can could พอ could not ก็คือไม่สามารถนะคะ ไม่สามารถหยุดได้เลยนะคะ I just couldn't stop มาข้อ แปด ช้อยแรกนะคะ I had to cancel ข้อ สอง นะคะ I plan on ข้อ สาม นะคะ I dream about ข้อ สี่ นะคะ I hurt my fingers ข้อ ห้า นะคะ I stay up all night มาดูกันนะคะ ข้อแรกนะคะ I had to cancel had to นะคะ ก็เป็น past tense เหมือนกันมาจากอะไรคะ มาจากคำว่า have to ถูกไหมคะ ก็คือฉันต้อง cancel นะคะ cancel ก็คือยกเลิกนั่นเอง แต่ว่าหลายๆคนก็ใช้คำทับศัพท์เนาะคำว่า cancel ก็คือแบบยกเลิกนะคะ ข้อ สอง นะคะ I plan on plan on นะคะ อันนี้ก็เป็น past tense อีกแล้ว เห็นไหมมันเติม ed นะ I plan on doing something นะคะ I plan on ต่อด้วย verb ing นะ I plan on I plan on studying at มหาลัยสักมหาลัยหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเขาวางแผนว่าใช่ไหมคะ ฉันวางแผนว่า ฉันวางแผนว่าจุดๆๆนะคะ จะทำอะไรสักอย่างนะ ช้อยที่สามนะคะ I dreamt about นะคะ ก็คือ dream เติม ed ใช่ไหมคะ dreamt about ฉันฝันเกี่ยวกับใช่ไหมคะ ฉันฝัน แล้วก็ blah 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 ไปนะคะ เกี่ยวกับอะไรสักอย่าง choice ที่สี่นะคะ I hurt my fingers ก็คืออะไรเอ่ย ฉัน ฉันทำให้นิ้วตัวเองเจ็บใช่ไหมคะ I hurt my fingers นะคะ อาจจะไปกระแทกอะไรมาหรือว่าทำอะไรสักอย่างนะคะ ให้นิ้วของตัวเองเนี่ยเจ็บ ถูกต้องไหมคะ hurt I stay up all night นะคะ stay up ก็คืออะไรคะ I stay up all night ก็คือตื่นถูกต้องไหมคะ ไม่ไม่หลับไม่นอนเลยนะคะ I stay up all night ฉันตื่นทั้งคืน แปลกๆไหม <laughs> ขอโทษนะคะ นั่นแหละก็คือตื่นนะทุกคน I stay up all night ฉันตื่นนะคะ ทั้งคืนเลยนะ ทำโน่นทำนี่อะไรอย่างนี้นะคะ มาดู I should be fine soon. Actually จุดจุดจุด playing computer games I just couldn't stop นะคะ ช้อยไหนดี ที่จริงแล้ว ฉันต้องยกเลิก การเล่นวิดีโอเกมหรือเปล่า หรือว่าที่จริงแล้วฉันวางแผนว่าจะเล่นวิดีโอเกม หรือว่า อ่า ฉันฝันเกี่ยวกับ ที่จริงแล้วฉันฝันเกี่ยวกับการเล่นวิดีโอเกมข้อ หรือว่าช้อยสี่ ที่จริงแล้วฉันทำให้นิ้วตัวเองเจ็บเล่นวิดีโอเกม หรือว่า ช้อยที่ห้านะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยฉันตื่นทั้งคืน เพราะว่าเล่นวิดีโอเกม อ่ะ มีช้อยที่ตัดง่ายสุดๆนะคะ ช้อยไหนเอ่ย I hurt my fingers ถูกไหมคะ เขาทำให้นิ้วตัวเองเจ็บหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็คือไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยใช่ไหมคะ กับข้อนี้ถูกต้องไหม เขาปวดหัวนะ เขาไม่ได้เจ็บนิ้วด้วยนะคะทุกคน แล้วเขาก็ไม่ได้ cancel ใช่ไหมคะ เขาไม่ได้ยกเลิกนะ เพราะเขาเล่นวิดีโอเกมถูกต้องไหมคะ จนเขาไม่ได้นอนนะ เนี่ย I just couldn't stop นะคะ ไม่ได้หยุดเลยนะคะ อ่ะ ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะ ถ้า couldn't stop ไม่ได้หยุดนี่คือข้อไหนเอ่ย ข้อ ข้อห้าใช่ไหมคะ I stay up all night นะคะ ก็คือฉันเนี่ยตื่นนะคะ ตื่นทั้งคืนนะคะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย เพราะว่า เพราะว่าฉันเล่นวิดีโอเกมแล้วฉันก็ไม่สามารถที่จะที่จะหยุดได้ถูกต้องไหมคะทุกคน ก็เป็น I stay up all night เรียบร้อยนะคะ ข้อแปดนะ ตอบ I stay up all night นะคะ ซึ่งเป็น choice สุดท้ายเนาะ ถูกต้องไหมเอ่ย ใช่ choice ห้านะคะ I should be fine soon นั้น เดี๋ยวอีกแป๊บนึงฉันก็หายแล้วนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ย ฉันตื่นทั้งคืนเลยเพื่อเล่นวิดีโอเกมนะ คอมพิวเตอร์เกม แล้วฉันก็ไม่สามารถหยุดมันได้นะคะ เล่นมันยันหว่างเลยนะคะทุกคน เรียบร้อยนะคะ ข้อแปด choice ห้าค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำหนึ่ง